อายุ หกสิบ เดือน ทักษะ สลับกันพูดคุยแสดงความคิดเห็น และรับฟังเพื่อนหรือคนอื่นในกลุ่มได้ แนวทางปฏิบัติ หนึ่ง ผู้ฝึกให้เด็กมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น เช่น ผู้ฝึกถาม วันนี้เราจะกินอะไรกันดี วันนี้เราจะไปเที่ยวไหน
เด็กๆ คะ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดีนะ ใครอยากตอบให้ยกมือ
หนูก่อน
อ่า เดี๋ยวรอให้เพื่อนพูดก่อนนะคะ น้องเกรซอยากไปที่ไหนคะ
ทะเล
อ๋อ เกรซอยากไปทะเลเหรอคะ
สอง ถ้าเด็กพูดแทรก ให้ผู้ฝึกบอกเด็กว่า หนูรอก่อนนะ ขอพูดให้จบก่อน แล้วหนูค่อยพูดต่อ ทำทุกครั้งที่เด็กพูดแทรก
ขอให้น้องกัปตันตอบก่อนนะคะ ไปที่ไหนดีคะกัปตัน ไปบ้านบอล น้องกัปตันอยากไปที่บ้านบอล
กัปตันพูดไป
เกสรอครูหวานพูดจบก่อนนะ
สาม ผู้ฝึกจัดกลุ่มเล่านิทาน โดยฝึกถามคำถามให้เด็กแสดงความคิดเห็น ยกมือก่อนตอบ ใครยกมือทีหลังต้องรอ ถ้าเด็กแย่งกันพูด บอกให้เด็กรอ และผลัดกันพูดทีละคน
น้องกัปตัน รอน้องกัปตันพูดก่อนนะคะ อยากไปที่ไหนคะ อยากไปทะเล
เมื่อกี้
เหมือนเกรซเลยนะคะ
หนูหนูเคยไปแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวน้องเกรซรอครูหวานคุยกับน้องปิงปิงแป๊บหนึ่งนะ
หนูหนูก็เคยไปสองคนแล้ว